ຫົວໜ້າ ມັນບໍ່ມີປາກ
ไว้จะให้สุดศูนย์เลอ
เฮ้ย มันเป็นมนต์หัวหน้า
เอา
ฮะ
เฮ้ย
เลิก
ไปเบิ่งหน่อไม้กับพ่อเด้อเบิ่งหน่อไผ่สลักบ่เลยน่ะ
เออเออเออ
หลายมือบ่ได้ไปเบิ่งบ่แม่นเบิดแล้วบ่น่ะ ไปเบิ่งกับพ่อเด้อ
เออ เออที่ชวนเรื่องไปนำที่โทรบอกมัน
เบิ่งแม่ห้องห้อยเขามาลักกูมื้อนี่กูบ่อยู่มื้อเดียวนึงบ่แม่นเขาลักมืดแล้วบ่นอนนี่ป้าเฮ็ดแนวใดวะ
เอ้ย คิดออกแล้ว ไป
Okay.
อู้คนนี่มีตายแต่มาทิ่มขี้เหงื่ออยู่นี่
แม่เอาตัวนี้เลยบ่เขียนป้ายติดรถไว้ของมาหลักนอมึงเอาใส่สมองแน่อย่าซุปปือ
เออ กูคิดออกแล้วถึกบ่เสี่ยว
โอ้มึงส่งปึกแท้ตัวนี้อ่ะเอามาเขียนใส่บนนี้ ตัวนี้อ่ะบ่ใส่สีอย่างเดียว อันนี้สระเอียก็มีตัวนี้เด้ โอ้ยส่งปึกแท้
โง่แท้วะกูเฮียนห้องใดวันนี้
อืม
Okay.
เรื่องมึงรู้จักสาวแหล่บ่
สาวแหล่คุมเตอนะ
มึงเฮ็ดหยังมึง
โอ้ยกูก็ฮักเลยเนาะกูมักแต่โดนแล้ว
ลูกผู้ใหญ่สีนะ
เออหั่นแหละ
มันมีผัวแล้วเด้
มีผัวกูก็มักมันห่างผัวแล้วกูได้ยินข่าว
มันเป็นบ่ายนะรุ่นเอ้ยมึงก่อไอ้เอียน
โอ้ยเอื้อยกูก็มักก็มึงเคยได้ยินบ่อายุเป็นเพียงตัวเลขสามสิบยังแจ๋ว
เศร้าเศร้าเบิ่งหนังหน้าเจ้าของแน่หน้าคือกันเตอร์นี่ยิ้มยังเห็นแต่แขวโว้ยดำกระดำ
มึงก็ว่าโพด
เศร้าเศร้าเศร้าอ๋อง
อ้าวเริ่มแล้วผู้หญิงเขามักคนแนวใด
มึงอยากฮู้บ่ นี่ ถามอีวึ่งพุ่นไป ย่างมาหั่นหรอ เขาฮู้ดีผู้หญิงคือกัน
สาวเบิ่งคนงามอ้ายขอถามแหน่ ผู้หญิงเขามักผู้ชายแบบใด เขามักผู้ชายแนวเลยเด้
ผู้หญิงเขามักผู้ชายไถนาเก่ง กล้ามเยอะเป็นคนซื่อๆ คันถามวึ่ง วึ่งก็มักผู้นี้ล่ะ
โอ้ยเวรกูแล้วเนาะ เฮ้ยอ้ายไปก่อนเด้อ
เอาเพิ่งไปน้ำ
เฮ้ยบ่ต้องนำมา เธอมือบ่ต้องมาลักน้องกูเด้อ กูเตะซะบ่
บ้าผู้ชายอีหยังน้อจักแม่นใจดำใจแหล่โอ้สายอยากได้ไปไถนา
โอ้ย
เออไปสิไปลักน้องมึง
ฮะเพิ่นมาเขียนทางนี้ ไผมาลักหน่อไม้ ปั๊มซีอย่างเดียวอ๋อเขียนก็บ่เถอะ แปลนเหรอสิ อืมไม่นี่แล้วบ่
Okay.
ไปไป
โอ้ยมันเผลอมาวะเบ้อกูจะปั๊มมันก่อน โอ้ยสาวแหล่ตัวฮะ อ่า กูจีดได้เลยวะ เรื่องกับเมื่อปะกู อืม
ล่ะแม่นเพิ่นเป็นเจ้าของเนาะไผ
โอ้ยก็น้องนี่แหละเป็นเจ้าของน้องไผ่นี่
ว่าไอ้ไปลักเนาะ
น้องนี่ก็ของน้องนี่แหละคันเอื้อยอยากได้น้องก็จี้เหิดละล่ะ
เฮอล่ะ
เออ
อู้บ่าวบ่าวเฮอล่ะนะ ไม่อะไรของฟรี จะดักเอานะจะดักคือป้ายอะนะ
โอ้ย น้องจี้เหิดละล่ะนะคันเอื้อยจะได้
บ่เอาบ่เอา ใหญ่คือป้ายอันจะได้คือป้ายอัน
โอ้ กูรอเลยบ่เนาะ
เนาะใจคือจุป้ายกับป้ายเนาะ มื้อนี้เหอล่าเนาะมื้อนี้เนาะ เหอล่าน่ะ
เออ เฮ้อ
เออเหอล่าก็ไปเอาล่ามื้อนี้นะมื้อน่ะ ยังมาลักเนาะ
มื้อหน้ายังมาลักเด้อคันจิมาลัก บ่ต้องเอาลูกมานำ
A few minutes later.
จะได้หัวหน้ามีแห้งบ่
วายนวลดีดี
ดีแล้วหัวหน้า
ตอน นี้ สาว ปึ้ง ของกู มีคนมาญาดแล้ว
ห่วยผู้ได้หัวหน้า ปิดปากมันเลยบ่
บักออง
เก็บมันเลยบ่หัวหน้า
วาย เข็มมันไว้เบิ่ง อินก่อน จุดจุดจุด เตรียมล้างกู
โอ้โอ้โทษทีหัวหน้า โอ้หัวหน้าบักออกบอกบักหัน
เออแมน เดี๋ยวมึงเจอกู
อย่าได้หัวหน้าจัดการมันเลยบ่
เออจัดการ มัน
หยุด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 
เป็นยัง
เดี๋ยวมาหัวหน้า
บักออง มึงบังอาจมันมันอยู่กับสาว บึ้งกูพอ
มันบ่ปากหัวหน้าเอามาเลยบ่ เฮ้ยดีเด้อหัวหน้ากูห้ามไว้ หัวหน้ามันบ่มีปาก
เฮ้ยจะ ให้ กูศูนย์เลย
โอ้หัวหน้าเสียแท้ว่ะ
โอ้พอถึง ขนาดนั้น เออ มึงจัดการ
เฮ้ย มันเป็นมวยหัวหน้า
โอ้กระจอกตายแท้นักเลงส่วนขวาดิ
โอ้ หัวหน้ามันเป็นมวย มันเป็นมวยหัวหน้า มันเป็นมวยหัวหน้า
เออจ้า กูเจอมึง เออ เทือนนี่กู โอด
โอ้มึงยังเห็นหน้ากูอีกวะ มึงเบิ่งหน้ากูนี่ ตายแล้ว มึงเบิ่งมึงเบิ่ง
เทือนน้ำมึงต้อง เจ็บ ตัว
วู้สุดท้ายก็กระจอกละ